วันนี้เราก็จะมารีวิว Nanoflare 800 PRO กันนะครับ ไม้นี้เป็นไม้สายสปีด ก้านแข็งหัวเบา แต่จริงๆ พอลองใช้แล้ว ก้านก็ไม่ได้แข็งอะไรขนาดนั้นนะครับ จุดเด่นของไม้นี้เลยเนี่ย คือมีสปีดต้นที่ดีมาก ลูกดาดลูกเคาะถือว่าทำได้ดีมากๆเลยครับ ส่วนลูกตบหรือลูกที่ต้องตีไปไกลๆ ถ้าเป็นตัว 4U อาจจะทำได้ยากนิดนึงนะ แต่พอเป็น 3U เนี่ยจะมีน้ำหนักไม้ที่ช่วยให้ตีลูกพวกนี้ได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวลองมาฟังผมอธิบายการออกแบบกันนะครับ อาจจะไม่ถูกต้องเป๊ะ100%แต่จะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายมากที่สุดนะครับ จุดเด่นแรกของ Nanoflare ก็คือ Sonic Flare System ที่ออกแบบมาให้ด้านล่างของเฟรมมีความแข็ง ส่วนด้านบนจะมีความอ่อนกว่าทำให้มีสปีดต้นที่ดีจากความแข็งของด้านล่าง สมมุติว่าเราต้องการตีลูกแบดให้ไปด้านนี้นะครับ มันก็จะมีจังหวะที่เราเหวี่ยงไม้ไปด้านหลัง ก้านของไม้ก็จะงอไปด้านหลังแบบนี้ แล้วพอเราตีไปโดนลูกแบด ก้านก็จะ follow through ไปด้านหน้า แล้วก็จะสปริงตัวกลับมาที่เดิม นี่คือหลักการส่งแรงของไม้แบดให้ลูกไปไกลๆนะครับ พอเราใช้ผลของก้านที่อ่อนแบบนี้ ระยะห่างของจุดงอของก้านจนถึงปลายไม้แบดจะมีระยะห่างที่ยาวมากทำให้เวลาที่ก้านสปริงตัวกลับมาจะใช้เวลานาน ส่วนพอเป็นตัว 800 Pro เนี่ยเขาจะมีความแข็งของก้านตั้งแต่ตรงด้ามจนถึง T-joint และต่อมายันด้านล่างของเฟรมบริเวณแถวๆนี้ ด้วยความที่ก้านและเฟรมมีความแข็งแบบนี้ จะทำให้ไม้มีสปีดต้นที่ดีมาก จุดที่อ่อนกว่าจะเป็นจุดด้านบนของเฟรม ด้วยการออกแบบแบบนี้ เวลาเราตีลูกออกไปแล้วเนี่ย ส่วนด้านล่างแทบจะไม่ได้งอไปเยอะเลยทำให้มีการสปริงตัวกลับมาได้ไว ส่วนส่วนที่งอเนี่ยจะเป็นส่วนของด้านบนทำให้ช่วยส่งลูกไปได้ไกล และยังช่วยให้มีสปีดปลายมากขึ้น